นึกอยากกินแซลมอนแซ่บๆ ไปทำ แซลมอนมา หั่นพอดีคำ ตรงไหนมึงเชฟ <laughs> พริก 300,000 เม็ด กระเทียม ตำ กะปิ น้ำตาลปี๊บ ตำ มะเขือเทศ มะนาวหนักๆ น้ำปลา น้ำปลาร้า2 โบกเลย ราดเลย แบบนี้ โอ้ ชิม
มาแซลมอนน้ำปลาร้าโอ้โหดูพริกดิพริกน่าจะ50 เม็ดได้ไหมอะไรเราต้องเน้นๆเผ็ดๆสะใจ คำนี้ให้กับแฟนคลับ Mancook นะครับผม เผ็ดมาก อร่อยอ่ะ
พริกเยอะๆพริกเยอะๆ
เดี๋ยวตากล้องก็ต้องกินนะครับมันใหญ่อ่ะ อ๋อ แซลมอนสดมาก อมปากอมคำ อร่อยมาก เดี๋ยว